<laughs> แล้วของเมื่อวันก่อน จากเมื่อวันก่อนที่เราเลือกทำเลไว้ใช่ไหมแล้วเราก็ทำบ้านกัน ซึ่งคนที่ทำบ้านส่วนใหญ่จะเป็นกูทั้งนั้นเลย ไอ้เต้เป็นคนหาแร่ ไอ้โบ๊ทช่วยขนไม้กับไอ้เต้ ตรงนี้ก็เป็นบ้านของกู
นอน กูนอน
นอนอะไรอ่ะ กูทำโซนบ้านทั้งหมดเลยเว้ย
เออ
บ้านทุกคนเลย
เราคราฟ cartography ที่บทที่นี่ด้วย
อะไรนะ
ไอ้ category category ไอ้นั่นน่ะ
อ๋ออันนั้นยังอันนั้นยังไม่ทำ ไอ้ตรงนี้เป็นส่วนกลาง เดี๋ยวกูจะบอกก่อน ส่วนกลาง ถอยดิ อ่ะ ตรงนี้เป็นส่วนกลางที่เราแบบว่าเอาไว้ครับของ ชั้นล่างเนี่ยกูจะเน้นไปที่ทำ workbench ชั้นบนขึ้นทางนี้ เออ ขึ้นมาขึ้นไป ชั้นบนเป็น forge สำหรับตีเหล็ก
ขึ้นอย่างยากเลยที่หน่อย
ไม่ยากนะ
เพราะมันเดินนะมันติดติดไง
ไม่ มันติดเพราะมันไอ้นี่ มันมันเป็นบันไดชัน
อ๋อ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 
มันเป็นมันเป็นบันไดชัน
เออ
มันเลยเป็นอย่างนี้
ไม่มีบันไดที่ดีกว่านี้หรอ
ห้องสำรวจ
มีแต่ว่าพื้นที่ไม่พอ
ที่บ้านก็ซ่อมด้วยนะไอ้หอย
ลดไปแค่หนึ่งเองเต้
แล้วพวกของพวกแร่เนี่ยเห็นนะ ยัดไว้ตามนี้เลยเนี่ย กูเขียนทั้งหมดแล้ว มันมันพิมพ์ภาษาไทยได้ กูเลยพิมพ์ภาษาไทยไปเลย
นั่นกูกดมันตีปั้งบ้านระเบิด
ของหายาก
ลดไปแค่ ลดไปแค่หนึ่งเอง
ของบางอย่างกูหาได้กูก็ยัดไว้อะ
แล้ว
อันไหนหาไม่ได้ก็ไปยัด มันมันไม่ได้มีทั้งหมดอะ
อุปกรณ์สำรองมีโคอยู่ในนั้นด้วยเหรอ
กูยัดยัดไว้งั้นแหละ <laughs> อันนี้คือบ้านของกู ซึ่งกูทำเอาไว้ นี่ เราเป็นบ้านเชฟนะครับผม บ้านเชฟเราก็ได้มาดูตรงนี้ก่อน วัตถุดิบกูยัดไว้ข้างในนะ มึงรู้เปล่า ไม่ได้ยัดไว้ข้างหน้านะ อันนี้ อันนี้เป็นกล่องอาหารนะ ใครอยากหิวอะไรก็เนี่ย มาหยิบตรงเนี้ย กูทำไว้ เต็มเลย เนี่ยเต้ย เนี่ยกล่องอาหารอยู่นี่ แต่วัตถุดิบไปเก็บข้างในนะ นี่ตามมาวัตถุดิบอยู่ข้างในนี้ อันนั้นบ้านไอ้โบ๊ท อันนั้นอะ
อ๋อ
ตัวนี้คือบ้านครูโบ๊ท ทำไว้ให้ครูโบ๊ทมัน ครูโบ๊ทเป็น ครูเป็นชาวสวนไง แล้วก็เนี่ย มันก็ปลูกพืชปลูกอะไรของมันตรงนี้
แครอทโตแล้วกูเก็บแล้ว
เออ เก็บไปเลยก็ได้ บ้านของมึงบ้านสุดท้ายเต้ย ตรงนี้
มันบ้านกู
หลังนี้ บ้านนี้งี่เง่า
มัน ยิ่งใหญ่จังวะ
<laughs>
มันจะดูใหญ่แต่ทำไมมันดูไม่มีอะไรเลย
ไม่มีหาลองดูข้างหลังบ้าน โคตรสวยเลยนะบ้านมึงอะ บ้านมึงข้างหลังบ้านนี่วิวสวยสุดเลยนะ
ยอดดีนะทำดี
มึงต้อง มึงต้องมาซ่อมตรงนี้บ่อยมันบ่อยหน่อยนะเต้ย
ทำไมบ้านกูมีรู
เพราะว่าเวลาโดนฝนในตรงนี้มันจะพังก่อนชาวบ้านเขา
ต้องเอาไม้มาซ่อม
ไม่แค่ถือไอ้นี่ก็พอ ถือค้อนก็พอ
ถือค้อนแล้วก็ค้อน
ส่วนไอ้ตรงนี้เต้ย มึงจะย้ายไปไหนก็ตามสบายนะเนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย Beehive เนี่ย เพราะว่า เพราะว่าไอ้ตรงนี้มัน
ไม่ย้ายขี้เกียจ
ผึ้งมันทำ มันทำไม่ได้อะ ผึ้งมันไม่ออก แล้วก็ ตรงนี้ห้องไอ้เต้ย เราฟาร์มเงินมาแล้วก็วางกองเงินให้มันเรียบร้อยแล้ว บ้านทุกคนมีเงินหมดนะครับผม <laughs> โอเค ตรงนี้เป็นบ้านไอ้เต้นะครับ
กูแก่ลาย
นี่บ้านไอ้เต้มีกองทองวางอยู่หน้าบ้าน <laughs> ไอ้เต้ไหนเขาไหนเขาเขากวางมึงวะตอนแรกอะมึงวางไว้ไหนวะเขากวางอะ
อ๋อไว้ในรถหมดแล้ว
เอามึงไม่เอาแปะเหรอ
อืมเอาออกไป มันดูน่ากลัวมากเลย
<laughs> มันดูน่ากลัวเกินไปใช่ไหม นี่คือบ้านไอ้เต้นะบ้านไอ้เต้เป็นอะไรตรงนี้บ้านไอ้เต้มันไม่ได้ทำงานข้างในบ้านบ้านไอ้เต้เป็นเป็น bee house ใช่ไหมเป็นเป็นบ้านอะไรนะ บ้านสารพึ่งบ้านไอ้โบทเป็นบ้านฟาร์มแต่บ้านไอ้เต้ทำงานตรงนี้ครับผม เต้เป็น blacksmith ประจำทีมใช่ไหมเต้
ใช่
นี่ครับบ้านเต้ทำงานหลังบ้าน
ที่ต้องมีเอาไปซ่อม
Blacksmith ที่ทุกคนสามารถตีของเองได้นะ
<laughs> แต่ไอ้เต้ก็เป็นคนช่างหลอมเหล็กแทนเราไง หน้าที่ของไอ้เต้คือการหลอมเหล็กเลยได้ได้แร่ได้อะไรมาก็เอาไว้ที่เนี่ย คาร์ด เต้เป็นพ่อค้านะครับผมเป็น blacksmith พ่อค้า <laughs> ตามสายอาชีพ
เดินถึงเอ้ยมึงไม่ถือรถเข็นมาด้วยอะแล้วก็เดินมาเอารถเข็นฟาด
นี่ไงเนี่ยรถเข็นรถเข็นรถเข็นไอ้เต้เข็นเข็นได้ทุกคนนะเว้ยคือขอแค่มึงเดินเข้ามาเนี่ยแล้วก็เข็น มึงสามารถโดรถเข็นได้เลย
ของเยอะดีกว่าเต้กูขโมยได้
เอาเลยอยากได้ก็เอาไป
เข็นให้มึงเอาไปเลยตรงนี้กูให้ไอ้เต้เป็นคนไปแบกเนี่ยไอ้เต้ไปแบกหินแบกพวกไม้มาให้ผมนะครับให้ผมสร้างบ้านนี่ การทำงานเป็นทีมไงเพื่อน
ยังเป็นส่วนของ Black Forest อยู่
เออ Black Forest ว่ะ
มี monster มารอต้อนรับ
เออหรือหรือว่าหรือว่าหรือว่า
ฮะอะไรเต้
หินหินหิน
อ่ายังไม่เห็น โอเครับ
เหยียบซ้ายเลยก็ได้
รับรับทุกอย่างซ้ายหรือขวา
ไม่ตอนนี้กูคิดอยู่ว่าตอนนี้กูคิดอยู่อีกอย่างหนึ่งว่าไม่งั้นอ่ะเราจะขับเรือเปิดเกาะเล่นๆไปก่อนแล้วค่อย ค่อยค่อยมาไอ้นี่ไหม
แล้วค่อยลงสำรวจเหรอ
เออแบบดูว่าตรงไหนมันมีอะไรแล้วก็ อันนี้ไปเฉยๆก่อนแบบยังไม่ค่อยสำยังไม่ลงสำรวจอ่ะ
ก็ได้นะ
มึงมึงอยู่ในน้ำแล้วมึงมึงขว้างหินมาได้ยังไงมึงบอก
มันเก็บหินจากพื้นไงเอาตีนหนีบขึ้นมาแล้วก็ปาใส่
<laughs> ไอ้ยีดูพยายามชิบหายเลยมัน จะตีนถีบหินจากพื้นนั่นนะ
โอ้ยเราจะแบบขับเรือสำรวจดูว่าเกาะ วิ่งเออจะวิ่งสักหน่อยหนึ่งก่อนเพื่อดูว่ามันยังเป็น Black Forest อยู่
เอ่อลองวิ่งตรงเข้าไปในป่าก็ได้นะจริงๆแล้วตอนเนี้ย
นี่มึงเห็นมึงเห็นเงาดำๆไหม
เฮ้ยเห็นแล้วแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ
มันจะมายืนมองเฉยๆเว้ยแล้วเราเดินเข้าใกล้ก็หาย
มึงมึงมึงยิงมันดิมึงยิงมันดิมึงยิงมันดิ
ถ้าเข้าใกล้ถึงจะหายไป
เฮ้ยโอดินเหรอวะ
เนี่ยพอวิ่งไปพอวิ่งไปก็หาย
เออไม่มันหายเออว่ะ
น่าจะเป็นกูมองว่าน่าจะเป็นโอดีนนะ
มันอาจจะบอกใบ้อะไรเราหรือเปล่าวะ
ไม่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 บอกกูเห็นมันวิ่งขึ้นในแต่เกาะเก่าหรอก
โอเคจัน
โอ้โหมันกำลังยืนหัวกันเลยโอ้ยยัดเข้
ยังดกอะ
เออโคตรดกเลยเพื่อนต้องต้องตัวแทงละตอนนี้ ไอ้เต้ยไอ้เต้ย
ใจกว่าใจกว่า
โอ้โหกวาด เออเออไงเล่าอีน้อง <laughs> ไอ้เต้ยกวาดเมื่อกี้มันหงายอะพอมันหงายเสร็จกูเดินไปขี้รัวๆเลย
กว่า
ใช่
ตัวกูเวลากดกวาดมันมันจะแบบติดติดแบบติด knockback อะแล้ว
อ๋อติด knockback
เออนิดหน่อยเนี่ยกลับไปไปไม่มี
จริงๆตัวคูโบสมันก็ทำได้นะ
ไม่มีวะกลับไป
ไม่มีอะไรหรอก
เราไปเอ้ยเดี๋ยวลองวิ่งไปดูไอ้ตรงนั้นดิไอ้ตรง
มันจะมันจะเป็น Black Forest อยู่
ดูตรงไอ้เกาะนั้นดิว่ามันเป็นไอ้นี่ปะ
ตรง ตรงนี้อ่ะเผื่อมันเชื่อมกันใช่ไหม
ขอวิ่งไปดู เออ
โอเคโอเคลองไปดูดิเต้มันอาจจะเชื่อมกัน
เอ้ยมึงวิ่งไปเรือไม่เชื่อมไม่เชื่อมตรงนี้สุดขอบเกาะแหละเนี่ยขอบเกาะแหละ
อ๋อไม่เชื่อมใช่ไหม โอเคถ้างั้นเดี๋ยวเรา
ตรงนี้สุดขอบเกาะ วิ่งกลับเรือไป
งั้นเดี๋ยวเรากลับเรือ ไปยาวๆ ไอ้เกาะนี้ก็ยังนับเป็น Black Forest ถ้าอย่างนั้น เขตข้างข้างใต้นี่อาจจะเป็น Black Forest หมดเลยก็ได้นะ
ก็ลองออกซ้ายอีกไหม
ไม่แน่
เพราะว่าอันเนี้ยอันเนี้ยกูกูรอกูรอเมาส์ชี้ที่ที่ป่าเมื่อกี้ใช่ไหมคือ Black Forest ส่วนด้านขวาเราที่เป็น Elder ก็เป็น Black Forest เหมือนกัน ถ้างั้นใน island ข้างหน้านี่เราก็อาจจะเป็น Black Forest เหมือนกันนะ ใช่ปะเนี่ย
จะ
ตรงเนี้ย มันคืออะไรอะ
ทำไมมันไม่เหมือนกับฟอเรสเลยวะ
เออไม่เหมือนป่าธรรมดาเลยวะ
เออ ข้างหน้าเนี่ย
ต้นไม้มันดูน่ากลัวจังเลยวะ
ต้นไม้แม่งน่ากลัวชิบหายเลย แล้วมันมันมันเป็นคนละอันไก่เกาะนั้นด้วยนะอันเนี้ย
แล้วเกาะ
เออ ลองแวะไปลองเยี่ยมลองแวะเยี่ยม
ลมมันดันมาพอดีกูเลยจัดเลยเนี่ย
เนี่ย กดกดเอาลมขึ้นเลยเอาเอาขึ้นเลย
เฮ้ยดู ดูเหมือนบึงเลยอ่ะเหมือนบึงน้ำเลยอ่ะ เหมือนบึงน้ำอ่ะ
สวอมสวอมสวอม
เฮ้ยเออว่ะใช่ป่ะ swamp ป่ะ
สวอม
เออเหมือนบึงน้ำเลย
เฮ้ยมันมัน
ที่ที่
แล้วมียาง
มันมัน
สวอม
ไม้ด้วย
มันเป็นมันเป็นมันเป็น meltdown อะตรงเนี้ย
กระดูกคนกระดูกตี
แล้วสวอมเคมันเขียนว่าสวอมแล้ว
เฮ้ย swamp แล้วว่ะเออว่ะเราเจอแล้วเพื่อน swamp
ลองก่อนลองก่อนเคลียร์ซอมบี้ก่อน
โอ้เต็มเลย
ไปเคลียร์
กูจอดเรืออย่างนี้เลยเฮ้ยอะไรอ่ะเอ้ยเฮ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 ้ยทีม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 ตัวอะไรไม่รู้
เฮ้ยต้นไม้ยักษ์ต้นไม้ยักษ์เดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์พวกนี้กัน
เออเออโอเค
เฮ้ยเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อนจอเข้เค
โอเคโอเค
ไม่ใช่จระเข้ปิงปิงปิง
ฮะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยตกใจหมดเลยไอ้สัตว์ไอ้
จริง กูสั่งหลอกมาเต
ไอ้เหี้ยปิงไอ้เหี้ยตกใจ้จระเข้แม่มึงไงไอ้เหี้ยกูตกใจเลยตอนมันกัดขา
เฮ้ยเฮียเฮียเรือเรือเรือจะพังเรือจะพัง
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งตบกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ถอยถอยถอยมา
ไม่มันมันมันตบกูลงน้ำกูตายเลยอะ โอเคประมาณนี้แล้วกันเนาะ
กูไปเมื่อกี้ทำไมกูไม่ซ่อมของวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแค่มอนติดไฟแบบเออคว้างไฟได้อะตัวอะไรไม่รู้อะชื่อว่า ตอทูริง ไม่รู้ว่าอ่านว่าอะไร
คาทูลู
ที่อย่างเท่อะ อย่างเท่อะเอ้ยเป็นไฟขึ้นมาจากพื้น แล้วตัวติดไฟด้วยสัตว์ วิ่งวิ่งเป็นไฟเลยเชี่ยมึงอยู่ในน้ำนะเนี่ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันยังมีเลื้อยเข้ามาดิเหรอ
มันมาเรื่อยๆเว้ยไอไอปิงอะปิงมันเกิดเรื่อยๆเว้ย
มึงมึง โอ้ยเฮ้ย
นั่นนะกูวางกูวางไว้ให้
กัดแรง
ไม่มันมันมี Draugr เกิดด้วยไงประเด็นอ่ะกูจะตายแล้ว
อะไรนะดิ
Help
ตอนนี้มึงต้องฮิวตัวเอง
อ่า
ต้องฮิวตัวเองแล้วเพื่อน
ตัวระเบิด
มาทุบบ้านเราอยู่ มึงทิ้งกูไว้คนเดียว
มันมีนักสำรวจ ส่วนกูมาเอาของ
มึงมึงอย่าเพิ่งที่สำรวจได้ปะมึงสำรวจรอพร้อมกูได้ปะ
กูเสร็จแล้วกูกำลังวิ่งกลับ ได้ได้
ถ้ามึงอยู่กับเพื่อนคอยกันเพื่อนอ่ะเออก็ไม่เป็นอย่างนี้หรอก
โอ้กูตายแล้ว
ได้ได้โอเค
มันเฮ้ยมันตีประตูวาร์ปอยู่
กูกำลังวิ่งไปโย กูรักมันไปเพิ่ม
เนี่ยที่ใส่เสียไอ้เหี้ย
อ๋อซ่อมละ ซ่อมละเรียบร้อยโอเค
ก็มึงบอกให้กูกลับบ้านเนี่ยเหรอ
เห็นแก่ตัวไอ้เหี้ย
ด่าเข้าไปพวกมึงอะด่าเข้าไปเยอะๆคอนเทนต์ทั้งนั้นเลยเดี๋ยวที่ด่ากันเดี๋ยวไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยควรปิดมาตรงนี้
กูลากมาให้ตัวแล้วน่ะ
มึงตีทิ้งไป ปิงเต็มน้ำเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้แค่นี้เองมีแค่นี้ เจ๋วแค่ไหน
แค่นี้เหรอ
อืมก็เจ๋วแค่ไหน
อ๋อไม้หมดอีกแล้ว
มอนเตอร์สองตัวเพื่อนกูก็เดินกลับไม่ได้แล้วไอ้เหี้ยแย่จริง เฮ้ยเฮ้ยบอสมาบอสมา
เฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยวิทเอ้ยเวทเวทเวท
เฮ้ยเวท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 
ไอ้เหี้ยตีไม่ได้เออ
เฮ้ยกูตีได้กูตีได้กูตีได้กูตีโดนกูตีโดน เฮ้ยแต่แต่เลือดกูน้อยไปกูจะสร้างบ้านกูตาย
ตายแบบ โอ้โห
กูตายอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยแค่
ตายยับยับเลย มันเกิดเหรอ
เลือด เออมันมันบินมาจากไหนก็ไม่รู้บินมาตบเลย
ไอ้เหี้ยอย่างนี้อย่างนี้คือแบบว่าอยู่ไม่ได้เลยนะอันนั้นอะ เดี๋ยวนะไอ้เหี้ยกูกำลังว้าไปลองแป๊บนึง
แต่ เมื่อกี้กูกิน อาหารมันจะหมดแล้วแล้วไงพอดี
เออ
ไม่กูกูไม่ได้กินอาหารเลยเมื่อกี้
เมื่อกี้
ตายยัง
โอ้แล้วมัน
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตบแรง
โอเคโอเค
ตายแล้ว
ตบแรงไว้แต่ไม่ค่อยถึก
ไม่ถึก
อืม
จะยิงธนูก็ยิงไม่เข้าเหมือนกัน
เมื่อกี้กูกูกูตีเข้าแต่คือแบบ กูกูโดนมันตบดอกเดียวกูบินเลยเมื่อกี้
อ่ะหมดไปแล้ว เปิดเลย
แม่งหันหัวกลับมาตบกระโหลกทีเดียวหัวหลุดเลย
ไอสัตว์แล้วมาจากมุมไหนก็ไม่รู้นะ
โอ๊ยโอ๊ยกูจะตายแกเออไอ้เหี้ยปิงอยู่ตรงเรือโคตรเยอะเลยมันซบ เต้ยเต้ยเอาเอาหอกจิ้มเอาหอกจิ้ม
ไม่ได้มันหอกมันแทงของกูไม่ได้
ไม่ ไม่ได้เหรอ
เออ
อะไรวะธนู
โอ้เมื่อกี้ทีเดียวทีเดียวแตก
แตกเลยใช่กูแตกเลยเมื่อกี้หน้ายุ่นเลย
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ได้ละโอเคตรงนี้อยู่ตัวละอยู่ตัวละอยู่ตัวละเพื่อน
เลือก อยู่ตัว เหลือแค่สร้างป้อมป้องกันนี่เอาเก็ตลิงก์มาแปะ ผ่านหมด
เอ้ยกูเอากูเดี๋ยวกูไปทำอาหารไอ้นี่ให้ป้าอาหารบัฟแบบ กันพิษอ่ะ
มีอ่ะมีก็เอามา
เออมีอยู่
มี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 
มีมีอยู่จำได้ว่ามีก็ต้องอ่านกัน
กลับไปทำอาหารกันพิษก่อน
ตามตูดอยู่ตามตูดอยู่ไปเลยไปเลย ยี่ห้อลม อารมณ์หนีใช่ไหม
ต้องหนีอะตอนเนี้ย ดันดันดันนะลงนั้นเลย
เฮ้ยบอกพี่เหรอ
Sunken Cliff
บอกพี่เหรอ
น่าจะใช่นะ
เอ้ยงั้นเดี๋ยวใครเลือดเยอะสุดวะ
มึงไง
แล้วนึงลองลอง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
อ้าวไม่ไม่เป็นไรวะ
ลองแช่ก่อนลอง ลองแช่ก่อนลองแช่ก่อนอ๋อไม่เป็นโอเค
ไม่เป็นไม่เป็น
ไม่เป็นไรก็ก็ก็
ไม่เอาเด้งเลือดก่อนเด้งเลือดก่อนเด้งเลือดก่อน
เฮ้ยอันนี้ นี่เคาะได้เหรอวะ
เฮ้ยเฮ้ยลองลองตีลองตีนี่หน่อยวะ
ได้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 เคาะได้เคาะได้เนี่ย
เฮ้ยอันนี้อันนี้ตีได้อันนี้ตีได้
อะไรได้แต่ว่า
เอ้ามึงจะไปตีอันนั้นทำไมเคเฮียมันไม่มีไฟ
เคเคอะไรอ๋ออ๋อช่างมาเถอะไม่เป็นไรนิดหน่อยกูมี
อันนี้ตีได้ได้แร่อะไรไม่รู้
เฮ้ย scrap iron อ่ะเออ
ได้แร่ด้วยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Draugr Draugr Draugr
ได้ scrap iron อ่ะแต่ตัวเดียวว่าตัวเดียวว่า
เจ็บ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 
ตัวเดียวตัวเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืมโง่แล้วมึงอ่ะ
มันได้ scrap iron อ่ะ
อันนี้ขุดได้ต่อเนี่ย
เฮ้ยมันเป็นมัดมันมัดอันเนี้ยมันเป็นโคลน
ขุดได้ อะไร
เฮ้ยมันเขียนไว้นี่ไว้เค
เออ
scrap iron ไอ้ scrap iron อ่ะ เต้เต้ได้ป่ะเต้ได้ป่ะ
เออว่ะ muddy scrap
มันเขียนว่า scrap iron อ่ะ
เออใช่ใช่ใช่มันเป็นร่
ต้องเอาไปหลอมเลยต้องเอาไปหลอมเออ iron เว้ย iron เว้ย
มันเป็นแร่เว้ย
มันคือ iron เหรอ
เออมันเป็นแร่
เออว่ะ scrap iron จริงๆด้วย
มันเป็นแร่เพราะว่ามันวาร์ปไม่ได้เนี่ย
ตีตีให้หมดตีให้หมดตีให้หมด
มันคือเหล็กเต้มันคือเหล็กมันคือเหล็ก
เหล็กคือเหล็กตีให้หมดตีให้หมด
อยู่ในโหมดโหมดวาร์ปไม่ได้ไง
หมดละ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 
โอ้ย
เอ้ยถ้าวางไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวนั่งเรือได้เราเอาเรือมา
ไม่เอาเอาเรือมาอยู่แล้วเรานั่งเรือไป
ใช่กูกูกูสร้างเรือมา
อันนี้ต้องว่ายน้ำว่ะ
ว่ายน้ำว่ายน้ำมา
กูสร้างเรือมาเพื่อนเอ๋ยกูตายแล้วกูก็เฮ้ย
ดักดักล้อดักล้อโจดนี่โจด
โจดเหรอมึงโจดเฮ้ย
หรือมารู้อีกแล้ว
ระวังบ๊อบระวังบ๊อบ
เต้กูตีตัวบนไปตีตัวล่างเลย
บ๊อบบ๊อบบ๊อบ
โอเคโอเคโอเค โอเคมันตีไว
เฮ้ย
อ๋อติดพิษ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 
เดี๋ยว ลองกินดิเอ้ามันกินไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยนี่ของในกล่องนี่อันนี้เป็นกล่องนะ
เฮ้ยมันกินไม่ได้หมายความว่าไงวะ
ยูมาตัวเวอร์ชัน
เก็บเก็บไว้สักคนหนึ่ง
อ๋อต้องให้เพื่อนเหรอ เฮ้ยอะไรอ่ะ
มันกินยังไงวะไอเนี่ย
เออกินไง นา เบดบอดี้ฟาย
you can you มันบอกว่าไม่สามารถใช้ได้กับซุส ไม่สามารถใช้ได้กับเคโทส
หรือว่ามันต้องใช้กับผลไม้อันอื่นวะ
ว่าอาหาร buff เราเต็มอยู่ป่ะ
บ๊อบเราเต็มอยู่ปะตอนนี้ตอนนี้กูเหลือหกนาทีถึงจะไอ้นี่ได้อ่ะ
เออว่ะ อาจจะเป็นเพราะบัฟเต็ม
เออ buff เราเต็มอยู่ป่ะ มึงรอ buff หมดก่อนแล้วค่อยแดก
ช่างมันช่างมันนั่งนั่งรออ่ะนั่งรอ
เออนั่งรอก่อนแล้วกันตรงนี้
ตั้งกองไฟเลยตั้งกองไฟเลยแล้วค่อยลบทิ้งก็ได้
จะให้มันเข้ามาให้มันดันเข้ามาดันให้มันให้มันดันเข้ามา
มันจะติดมันติดแร่ก่อน โอเคขอให้ละ ไปล่อริมารุมาดิ
ทำไมมึงเรียกว่าริมารูวะ
ก็สลามไง
ตารามไหม
อ๋อไอสัตว์ไอ้เหี้ยสลาม
อ๋อ
เหี้ยวิ่งวิ่ง
กลัวไฟวะ โอ้ยเหี้ยติดพิษโอ้ยเหี้ยโดนอะไรวะดิเนี่ย
เฮ้ยกูตีไม่ได้
เฮ้ยมันมีตัวธนูอยู่ข้างใน
เออ เหี้ยกูจะตายเพราะไอ้เหี้ยธนูเนี่ยแหละ อุ้ยอุ้ยกูตายกูตาย
วิ่งใหม่มึงอะ
ที่โดนธนูยิงไอ้เหี้ยโดนธนูยิงไปสามดอกอ่ะกูไม่รู้ว่าอยู่ดีอะไรวะมันมาจากไหนวะกูนึกว่าไอ้โดนมอนตีไอ้เหี้ยเอ้ย
<laughs> โดนธนูยิงโดนธนูยิง
โดนธนูยิงไปสามดอกแม
รอ
เชียง่ต้อง ต้องทุบกองไฟทิ้งปะวะ
ไม่รอเต้ยก่อนดิ
อ๋อคอกูรู้แล้วคอมาจากอะไรไอ้เหี้ยตัวนั้นโยนถูกแล้ว
มันโยนคอได้ด้วยเหรอ ถ้างั้นงั้นก็ปั๊มคอได้เลยดิ
ปั๊มคอไงเหี้ย
เมื่อกี้กู
ไอ้เหี้ยเต้ยแบกไม่เดินไอ้เหี้ยเต้ยเดินไม่ออกก็เนี่ยแร่เหล็กหนักชิบหายเลย
<laughs> ใช่เหรอ
ก็เมื่อกี้กูเมื่อกี้กูวิ่งกลับไปเก็บกูได้มาอีกอันหนึ่งอะวิ่งกูวิ่งไปเนี่ยได้อีกอันหนึ่ง
กูบอกแค่นี้ เนี่ยมันเลย
เออมันมีคอด้วย
สามร้อยเจ็ดสิบอะแร่เหล็กหนักชิบหาย
เออเต้ยตัวมึงแหนกแอดเลยตอนนี้ มึงแบกหาอะไรไม่ได้แล้ว
มึงก็เอาเอาออกมาให้กูหน่อยนะ
งั้นเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูแบกอย่างอื่นให้
ถอยก่อนถอยก่อน Abomination เหี้ยเอ้ยเอาไงวะตัวเนี้ย เฮ้ยไม่งั้นนะต้องรีบเข้าวาร์ปแล้วออกไปเลยมันจะมันจะไปเลยปะวะ
กูกลัวมันจะตีบ้านเลยดิ
โอ้ยเหี้ยเข้าวาร์ปไม่ได้เข้าวาร์ปไม่ได้เข้าวาร์ป
ติดเหล็ก
เออเราติดเหล็กใช่ใช่ใช่
อ๋อโยนเหล็กทิ้งไว้แล้วก็วาร์ปไปก่อนแล้วค่อยวาร์ปกลับมาใหม่แล้วก็มาฆ่ามันก่อน
มันก็ได้นะ
เฮ้ยมันไม่เห็นนะนี่มันล่าตะตะล่าไอเต้ป่ะตามไอเต้ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ monster ตามกูมาเป็นฝูงเครือญาติเลย
ไม่ abomination อ่ะเฮ้ยไม่ตาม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 
<laughs> ไม่ไม่ไม่ไอ้เหี้ยพวกพวก Draugr อะตามไปเต้ผูกเลยไอ้ตรงนี้สู้ได้เต้เต้ตรง
โอ้โหเหี้ย ไม่ไม่ไม่ abomination มา เอาของเอาของเอาของมาอย่าไปเก็บก่อนแล้วค่อย
ไอ้เหี้ย เอาของเก็บก่อนเอาของเก็บก่อนเออ
เฮ้ยเอาเอาเอาเหล็กใส่รถ
กูไม่น่า ไม่รอด
เต้เต้เต้รอไว้รอไว้แป๊บนึงแป๊บนึง
โอ้ยโอ้ย
เอาเหล็กใส่กล่องก่อนเอาเหล็กใส่กล่องก่อน
พิษพิษ ริมารุริมารุใจเย็นลูก
เออกูเหล็กเก็บแล้วแล้วก็พวกเงิน
เร็ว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 กูกูเริ่มเหลือสิบแล้วกูกูไม่น่ารอดแล้ว
ของสำคัญกูเก็บแล้ว โอเคกูออกแล้ว
เอือ
<laughs> กูรอต่อเองกูรอต่อเอง
นี่นะกลัวธนู
มากรรมเครือญาติเลยนะบวกกัน
เอื้อ เฉยโอ้ยเฉียว <laughs> ไม่คือถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่บึงอ่ะมันจะสู้ได้เว้ยนี่มันทำให้เราเคลื่อนที่ได้ช้าลงมากเลย หลบอ๋อโอเคกูจับจังหวะ domination ได้แล้วไอ้สัส
เอสมา
ว่า
โอ้ย แต่ไอ้ไอ้ที่มันไม่ใช่ domination อ่ะมันจับไม่ได้ว่ะโอ้ยกูแม่งกูมีสิทธิ์ตายได้เลยนะไอ้ Draugr เนี่ยมันโหดชิบหายเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูติดว่ายน้ำกูติดว่ายน้ำ งานหยาบละกูงานหยาบละ
มาไหว้อะไรตอนนี้เค
ไม่มันมันไม่รู้ว่าตรงไหนมันเป็นบึงอ่ะ
เออกูลากมาให้กูลากสองคนอยู่ที่กู
เฉย เฮ้ย domination อีกตัวหนึ่งอุ้ยเชี่ย
ตอนนี้ไม่ไม่น่าอยู่แรง
โคตรบัดซบอ่ะ เอ้ยมึงเอา Draugr ออกไปอ่ะกูสู้ได้นะ Domination อ่ะ
อุ้ยอุ้ยเชี่ยตายเชี่ยตกน้ำมันมีวิธีหนึ่งคือมึงไปตายกันให้หมดแล้วค่อยวิ่งมาเก็บของตอนที่มันวิ่งออกไปแล้วอะได้
จริง โอ้ยแม่งไอ้ตัวธนู
กูว่าได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นก่อนแล้วก็ถอยด้วย
เออถอยถอยถอยต้องถอยเออตอนนี้กูล่อกูล่อ Domination สองตัวไว้มานี่ละพวกมึงพวกมึงไอ้นี่ไปเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูล่อเองกูว่ากูได้อยู่
เฮ้ยกูกลับบ้านก่อนนะกูเอาของไปลงบ้านก่อน
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ยเดี๋ยวกูขับรถเอ้ยขับเรือนี่กลับบ้านแล้วนะ
เออตามสบาย
ตัวมึงมีเหล็กอยู่ไอ้ชิบหาย ต้องรอมึงก่อน
มันกวาดทิ้งหมดแล้วเคต้นไม้ทิ้งหมดเลย
อืมดีมาก
เออบ้านแตกเรียบร้อย
ใช่เหรอเต้บ้านแตกเหรอ
เออ
จะเหลือเฮียอะไรกูลาก Domination กลับบ้านมาเมื่อกี้
ลากมาหมดเลย
อ้าว เนี่ยถ้ามึงลากมาก็จบแล้ว เรือแตกไปเนี่ย
ตัววาร์ปต้องวาร์ปอยู่ กูจะปกป้องประตูวาร์ปไป
เต้ กูขอใส่เสื้อนึง ขวดทีละสองร้อยเลย
อืม การผังอ่ะ
พังช่างมันเดี๋ยวกูสร้างให้ใหม่ ปกป้องประตูวาร์ปไว้ให้ได้
<laughs> มึงจะไปฟาดดิ
เดี๋ยวลากมาทางนี้
ลากมาก่อนลากมาก่อน
มันมันเน้นแต่บ้านเราเลยนี่หว่า
อืมแต่บ้านอันเนี้ย
เออหลบหลบง่ายเต้ Domination อ่ะกูที่ลาก
มันโดนกูแพรรี่อยู่มันโดนกูแพรรี่อยู่
เน้นเน้นแค่แบบว่าให้ เฮ้ยเฮ้ยเต้เต้งั้นมึงคอย parry กู
แพรรี่ละ
กูก็เดี๋ยวกูไปช่วยกันตั้งใจเลย
กูฆ่าได้กูฆ่าได้กูฟันแรงมากฟันไปร้อยเลย
อืมตาย
ตายละ
อโบนะ
เออกูฟันสามสี่ทีก็ตายแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยแค่มันไม่ได้ฟันเฉย
มันไม่มีมุมให้เอาฟันเหี้ยไม่ใช่อะไร
ๆนี่ไงกูกับไอ้เต้ล่าได้แล้วเอาจริงเนี่ย ไอ้เหี้ยเรือเล็กไม่ควรออกจากฝั่งสัสๆเลยตอนเนี้ยพายุแม่งลง การขับเรือที่โคตรผจญภัยเลยกูตอนนี้มึงต้องมาดูกูไอ้เต้
เออ
ขับเรือฝ่าพายุอ่ะไอ้
อ่า
ไอ้พายุมันลงตรงกูอ่ะแล้วคลื่นแม่งซัดโคตรมั่วเลยอ่ะ
ครับไม่เอาเอาไปใช้ยังไงอะ
ต้องเอาไปใส่กับเรือ เรือกู เรือคว่ำไปแล้วทีมทีม ชิบหายเลยเว้ย ชิบหายแล้วเรือคว่ำไปแล้ว เต้ย
เออกูเห็นเออละแต่กูทำไง
เออ แล้วของอ่ะ
ตอนเรือคือแตกคว่ำแบบไอ้นั่นไปเลยเหรอ
มันมันคว่ำเลยตอนนี้มันคว่ำไปเลยเว้ย แล้วกูจะกู้เออ
อ๋อนี่
แตกแล้วเรือแตกไอ้เหี้ยเลยเรือแตก เต้ยเรือแตกแล้วกูแล้วกูอยู่ตรงกลางทะเลอ่ะกูตายแน่เลยเหี้ยกูขยับนิดนึงกูตายแล้วตอนนี้
โอ้
<laughs> กูกูขยับนิดนึงกูตายแล้วพวกมึงต้องสร้างเรือมาช่วยกูแล้วเนี่ย อยู่นี่อยู่นี่ไอ้เหี้ยเรือมันคว่ำมาทำไงอ่ะ
ไอ้เหี้ยมึงเนี่ยกูสร้างเรือตรงนี้ไม่ได้ดิ ต้องไปสร้างบ้านเก่า
เดี๋ยวเดี๋ยวของ ของในบ้านมีเรือแล้วก็มึง ยกขนของเรือไปสร้างบ้านเก่าแล้วก็แล้วก็วาร์ปตามมาโอเคตามนั้นกูจะอยู่นิ่งๆลอยคอตรงนี้โอเคป่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรซวยเลยสัตว์เอ้ย แม่ง